ปุ๋ยจากถั่วหมักเราไม่ต้องรอเราใช้ได้เลยพืชงามแน่นอน สวัสดีครับทุกท่านและ เอฟ ซี ช่องไทย p.channel นะครับวันนี้พบผมในเรื่องการบำรุงต้นพืชจากของใช้ภายในครัวเรือนของเราและบำรุงต้นพืชให้งามได้ด้วยตัวนี้เลยครับเต้าเจี้ยวทุกสูตรและเต้าเจี้ยวทุกยี่ห้อเลยครับสามารถบำรุงต้นพืชของเราได้บำรุงได้อย่างไรเดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ เต้าเจี้ยวขวดเท่านี้นะครับราคา ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นแต่สามารถบำรุงต้นพืชของเราได้มากมายและบำรุงต้นพืชของเราได้ทั้งสวนเลยครับถ้าใครมีสวนเล็กๆนะครับไม่ต้องซื้อปุ๋ยบำรุงต้นพืชเลยครับเราใช้เต้าเจี้ยวทุกสูตรเลยนะครับและทุกยี่ห้อบำรุงต้นพืชให้งามได้แบบง่ายๆเลยครับเต้าเจี้ยวนี้นะครับจะมีอะไรบ้างในนี้นะครับผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับในเต้าเจี้ยวจะมีถั่วเหลืองและมีน้ำตาลและอีกหลายๆอย่างนะครับทั้งสองตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นถั่วเหลืองและน้ำตาลนะครับสามารถบำรุงต้นพืชให้งามได้ครับเพราะว่าในถั่วเหลืองก็มีวิตามินโปรตีนต่างๆนะครับในการบำรุงต้นพืชได้และน้ำตาลบำรุงต้นพืชได้แน่นอนครับเดี๋ยวมาดูวิธีการใช้เต้าเจี้ยวทุกสูตรเลยนะครับและทุกยี่ห้อในการบำรุงต้นพืชโดยผมจะใช้น้ำในนี้นะครับน้ำจำนวนห้าลิตรและเราจะมาใช้เต้าเจี้ยวนี้นะครับประมาณหนึ่งถ้วยเล็กๆเท่านั้นนะครับในการบำรุงต้นพืชให้งามได้ทำแบบนี้เลยครับเทเจ้าเจี้ยวนะครับลงไปในน้ำเลยครับ และทำการคนทุกอย่างให้เข้ากันระหว่างน้ำและเจ้าเจี้ยวนะครับ และบางท่านอาจจะคิดว่าเจ้าเจี้ยวทุกยี่ห้อและทุกสูตรนะครับที่มีน้ำตาลอาจจะนำพาศัตรูพืชจำพวกมดแมลงต่างๆนะครับมาทำลายต้นพืชเราป้องกันด้วยตัวนี้เลยครับเป็นกาแฟดำกาแฟซองหรือกากกาแฟเทลงไปผสมกันเลยครับ และทำการคนทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีหนึ่งนะครับก่อนจะนำไปบำรุงต้นพืช ในกาแฟนะครับยังป้องกันแมลงมดต่างๆนะครับและป้องกันโรคในพืชได้เป็นอย่างดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคใบเหลืองใบหงิกใบงอหรือว่าแม้กระทั่งโรคที่เกิดกับต้นพริกนะครับพริกเน่าพริกเป็นกุ้งแห้งและเชื้อราที่เกิดกับต้นพริกนะครับกาแฟก็ป้องกันและกำจัดโรคได้ครับ หนึ่งขันต่อหนึ่งต้นพืชเท่านั้นนะครับบำรุงต้นพืชให้งามได้ป้องกันมดแมลงได้ผลดีเลยครับ ใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบไม้กินผลไม้ยืนต้นใช้ได้หมดเลยครับ ไม้กระถางก็ลดลาดได้ครับ ต้นมะละกองามๆนะครับเราก็สามารถใช้น้ำปุ๋ยจากเต้าเจี้ยวนี้นะครับบำรุงได้ครับ และคลิปนี้ทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับถ้าเราใช้ปุ๋ยจากเต้าเจี้ยวอยู่เป็นประจำนะครับต้นพืชเราจะงามและติดดอกออกผลจำนวนมากแบบนี้เลยครับ ในการบำรุงต้นพืชนะครับถ้าเราลดราดตอนช่วงเช้าจะเป็นผลดีกับต้นพืชเลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผมการทำปุ๋ยสูตรง่ายๆจากของใช้ภายในครัวเรือนอย่างถั่วที่มีอยู่ในเต้าเจี้ยวแบบนี้นะครับบำรุงต้นพืชเราให้งามได้งามจริงเลยครับ